สวัสดีค่ะ พบกับช่อง เกษตรสุขปลูกเลยนะคะ วันนี้ จะพามาชม การปลูกผัก สำหรับคนมีพื้นที่น้อยนะคะ ปลูกยังไงบ้างมาชมกันเลยค่ะ สำหรับน็อตนะคะ เป็นคนที่ไม่มีพื้นที่ในการเพาะปลูกค่ะ พื้นที่มีนิดเดียว จึงต้องหาวิธีปลูกด้วยการปลูกลงในภาชนะ ที่เราไม่ใช้แล้ว พวก กะละมังที่แตกหรือเสื่อมสภาพแล้ว แล้วก็ ที่ปลูกอยู่นี่คือล้อยางรถยนต์นะคะ ตัวนี้ ไปซื้อเขามาอีกทีหนึ่งนะคะ เขาขายใบละ50 บาทค่ะ เราก็ นำมาแล้วก็ เอาดินค่ะ ดินที่หมักแล้วนะคะ หมักกับมูลวัวหรือใครมีปุ๋ยคอกแบบ ขี้หมูขี้วัวเศษหญ้าหรือว่าใบก้ามปูนะคะ ได้หมดเลยนะคะ เราก็ทำการเอาดินใส่ใน ล้อรถยนต์เลยนะคะ เสร็จแล้วก็ ปลูกโรยเมล็ดค่ะ ถ้าเราจะปลูกหอม ผักชีนะคะ ตัวนี้ผักชี ตัวนี้จะค่อนข้างหวาน ชิดกันไปหน่อยค่ะ เมล็ดเขางอกดีค่ะ เลยแบบเกิดเยอะมาก ตัวนี้เป็นหอมบั่วเลยนะคะ อันนี้เขายังไม่ค่อยงามเท่าไหร่ อันนี้แบ่งมาปลูกจากกอที่ใหญ่ อีกกระบะหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ ปลูกเป็นกระบะ แบบนี้เลยนะคะ ตามล้อ นี่ค่ะ หอมบั่วเลยนะคะ นี่ ขยายปลูกมาเรื่อยๆนะคะ ตัวนี้ ในแปลงจะมีผักชี แซมด้วยนะคะ เพื่อนๆ อย่างนี้ค่ะ สำหรับใครที่ปลูกหอมบั่ว เลยเนี่ยไม่ขึ้นหรือว่าหอมแบ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แนะนำให้ปลูกเลยหน้าหนาวนะคะ เขาจะโตดีมากแล้วก็แตกกอเนี่ยค่ะ ดูค่ะ ตัวนี้แยกมาปลูกนะคะ ประมาณเดือนแล้วค่ะ ใบสีเหลืองแบบนี้แล้วก็ เด็ดเขาออกเลยค่ะ เขาแก่ เด็ดกินทุกวันค่ะ วันละ3เวลาเลย นี่ มาดู กระบะตัวนี้นะคะ อันนี้เป็นต้นหอมยักษ์ญี่ปุ่นนะคะ โตมากเลยนี่ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็แยกมา เหมือนรู้สึกเหมือนเขาจะมีดอกด้วยนะคะ นี่ นี่ค่ะ มีดอก นี่ค่ะ ข้างนอกนี่แซมด้วยสะระแหน่นะคะ งามค่ะหน้านี้ ข้างหลังที่เห็นเป็นรกๆตรงนี้ก็เป็นใบเตยค่ะ ตัวนี้ก็นี่เลย ให้ดูนะคะว่าปลูก นี่ เด็ดกินทุกวันค่ะ ตอนนี้เอาเห็นเป็นสีขาวๆแบบนี้นะคะนี่ เอาเปลือกไข่มาโรยค่ะ ทุบๆๆๆนะคะ กันหอยทากค่ะ เพิ่มแคลเซียมให้เขาด้วย ไปค่ะ ไปดูอีกมุมหนึ่งค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะ เป็นถั่วลันเตาหวานนะคะ เพื่อนๆ นี่ค่ะ ถั่วลันเตาหวานนะคะ กำลังงอกค่ะ ลองปลูกไว้เผื่อจะได้เก็บรับประทานนะคะเพื่อนๆ ทดลองปลูกค่ะ ตอนแรกปลูกในดินเลย ไม่ได้กินเลยค่ะ พอเขาโตขึ้นเลื้อยสักหน่อย ประมาณช่วงหัวเข่าค่ะ ใบก็เหี่ยวแล้วก็ลำต้นเฉา ตายเลย ไม่ได้กินเลยค่ะ อันนี้เป็นสวิตชาร์ดนะคะเพื่อนๆเนี่ย สวิตชาร์ด <coughs> อันนี้สวิตชาร์ดแดงค่ะ ลำต้นสีแดงๆตรงนี้นี่ อันนี้สวิตชาร์ดต้นสีขาวค่ะเพื่อนๆนี่ อันนี้ที่เห็นเป็นแบบนี้นี่คือ ต้นหัวไชเท้านะคะเพื่อนๆ ลองแซมๆกันไปค่ะ คนไม่มีพื้นที่เนาะ ปลูกในวงล้อของยางรถยนต์นะคะ นี่ให้ดู ปลูกกินค่ะเพื่อนๆ ไม่ได้ขายค่ะ ส่วนตัวนี้เป็น บีทรูทนะคะ กับแรดิชค่ะเพื่อนๆ นี่ อันนี้น่าจะเป็นบีทรูทนะคะเนี่ยต้นเขาสีแดงๆค่ะ ส่วนอันนี้น่าจะเป็นแรดิชค่ะเนี่ย หวานๆไปอย่างเงี้ยค่ะ ลองดูเผื่อจะได้กิน ใจ รักการปลูกเนาะเพื่อนๆ ได้ปลูกก็มีความสุข ตรงนี้ก็ใช่ค่ะ พื้นที่ไม่มี มือหนักไปหน่อยค่ะเพื่อนๆ เต็มเลยค่ะ พอเขาขึ้นนะคะ หัวไชเท้าค่ะ ตัวนี้นะคะเพื่อนๆที่เห็นนี่คือ ตัวนี้ หน่อไม้ฝรั่งนะคะเนี่ย กำลัง เอาลงค่ะ น่าจะติดแล้วแหละ กว่าจะได้กินก็ น่าจะเกือบปีนะคะ หน่อไม้ฝรั่ง <coughs> อีกต้นหนึ่งค่ะ หน่อไม้ฝรั่ง นี่ ส่วน วงล้อตัวนี้นะคะเพื่อนๆ เป็นผักโขมแดงค่ะ ผักโขมแดง กับผักโขมป๊อปอาย หน้าซองเขาเขียนแบบนี้ค่ะ นี่ กลัวลืม ว่าปลูกชนิดไหน ผักโขมป๊อปอายและผักโขมแดง นี่ค่ะ ผักโขมแดงกำลังงอกค่ะ งอกดีมากผักโขม นี่ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะพาไปดู แปลงปลูก ผักคะน้าเห็ดหอมนะคะ นี่คือแปลงผักคะน้าเห็ดหอมนะคะ เพิ่งจะเอามาลงได้ประมาณสัปดาห์หนึ่งค่ะ เราเพาะเมล็ดก่อนนะคะ เพาะเมล็ดเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ ให้เขาได้ ประมาณสัก 15 วันนะคะเพื่อนๆ ต้นของเขาอะค่ะ เราก็เอามาลง ในแปลง ที่เรา ขุดดินพรวนดินเอาไว้ ตอนนี้เขาเพิ่งจะติดค่ะ ยังไม่ทันจะงามเนาะ นี่ค่ะคะน้าเห็ดหอมนะคะ ข้อสังเกตของเขาที่ว่าคะน้าเห็ดหอมเพราะว่า เนี่ยค่ะเพื่อนๆ เขาจะมี เนี่ยค่ะ เหมือนดอกเห็ด เล็กๆเนี่ยค่ะ เนี่ย นี่ค่ะ ขึ้นมาที่ใบเขาค่ะ พอเขาโตนะคะ ก้านเขานี่ ลำต้นเขาอะค่ะ จะอวบมาก เอามาผัดน้ำมันหอยกรอบมากเลยค่ะ ปลูกกินไปรอบนึงแล้วค่ะ ตัวนี้เป็น รอบที่2ค่ะ หมดหน้าหนาวก็คงยังไม่ได้ปลูกนะคะ หลังเดือนเมษาไปแล้วจะปลูกเป็นผักชนิดใหม่เนาะ วนไปเรื่อยๆค่ะ จะได้มีผักกินตลอดเนาะ สำหรับคนชอบปลูก แปลงไม่ใหญ่ค่ะ เพราะไม่มีพื้นที่ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะพาไปดูมะระนะคะ มะระจีนค่ะ ต้องห่อไว้นะคะเพื่อนๆ เอาตาข่ายมาห่อเขาไว้ค่ะ ติดลูกแล้วค่ะ ไม่ห่อแมลงวันทองจะมาเจาะแล้วก็วางไข่นะคะ ไม่ได้กินค่ะ เน่าเลยแล้วก็เหลืองไปเลยค่ะ นี่ค่ะอีกลูกหนึ่ง ห่อตั้งแต่เขายังแบบเล็กเท่า เล็กกว่านิ้วก้อยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ สวนน้อยๆนะคะ แต่ก็ปลูกเกือบหลากหลายชนิดค่ะ ตัวนี้เป็นมะเขือเทศเนาะ มะเขือเทศกำลังติดลูกค่ะเพื่อนๆ นี่